สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม หก ที่น่ารักทุกๆคนนะครับสำหรับในคลิปนี้เราอยู่ในรายวิชา วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศของชั้นม หกทับสอง นะครับ สำหรับช่องทางในการเรียนรู้นะครับ นอกจากห้อง Google Classroom ที่นักเรียนมองเห็นนะครับ ก็ยังมีช่องทางอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เดี๋ยวผมจะเปิดเว็บไซต์ให้ดูนะครับ อาจจะเป็นลักษณะนี้ ในเว็บไซต์ก็จะมีลักษณะเดียวกับ Google Classroom นะครับ ที่มีคลิปการสอน มีเอกสารให้นักเรียนดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มีแบบฝึกหัดต่างๆนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง YouTube นะครับ คลิปที่นักเรียนกำลังกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็อยู่ในช่อง Tiwindy Golf นั่นเองนะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปกด กดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้สอนได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ถือว่าเป็นคาบเรียนที่สามนะครับ เป็นคาบเรียนของวันที่สี่มิถุนายนนะครับ นักเรียนสามารถเข้ามาในห้อง Google Classroom นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามานะครับ ในคาบเรียนที่สาม ก็จะเจอ เอกสารประกอบการเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานใบงานแบบฝึกหัดนะครับ เป็นคลิปนะครับ แล้วก็เอกสารให้นักเรียนดาวน์โหลดดูได้นะครับ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดออกมาหรือว่าปริ้นออกมา ตามใจ ตามใจนักเรียนนะครับ ตามความเหมาะสมได้นะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ตามที่นักเรียนได้เห็นในหน้าจอแล้วนะครับ ก็คือ หลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงนั่นเองนะครับ เราเริ่มต้นที่ หลักฐานที่หนึ่งก็คือการขยายตัวของเอกภพนะครับ ฮับเบิลนะครับเป็นนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันที่ค้นพบว่ากาแล็กซี่นะครับจะเคลื่อนที่ ไกลออกไปด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นตามระยะห่าง กาแล็กซี่ที่อยู่ไกล ยิ่งเคลื่อนที่ห่างออกไปเร็ว นะครับ ก็คือจะเร็วกว่ากาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้นั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ นั่นคือเอกภพขยายตัว จากความเข้าใจในเรื่องนี้ทำให้นักดาราศาสตร์ครับ สามารถนำ ความรู้นี้นะครับ ไปคำนวณหาอายุของเอกภพได้นั่นเองนะครับ สรุปในสไลด์นี้นะครับ ก็คือกาแล็กซี่นะครับ ก็จะเคลื่อนที่ออกไปนะครับ ยิ่งออกไปห่างเท่าไหร่ครับ ความเร็วก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นยิ่ง ยิ่งไกลนะครับ ความเร็วก็ยิ่งเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างกาแล็กซี่สองกาแล็กซี่นะครับ กาแล็กซี่ที่อยู่ไกลกว่า นะครับ ก็จะมีความเร็วกว่ากาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้นั่นเองนะครับ แล้วการเคลื่อนที่ของกาแล็กซี่เคลื่อนที่อย่างไรนะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ทางแดงของกาแล็กซี่ หรือการเคลื่อนที่ทางน้ำเงินของกาแล็กซี่นั่นเองนะครับ ซึ่งทางน้ำเงินทางแดงนี่คืออะไรนะครับ ก็จะทำความเข้าใจนะครับในสไลด์ต่อไปนะครับ ซึ่งเรามาทำความเข้าใจกันว่า การเคลื่อนทางแดงนะครับของกาแล็กซี่เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับปรากฏการณ์ดอปเพลอร์นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่คลื่นมีความยาวคลื่นเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงไปเมื่อต้นกำเนิดคลื่นนะครับมีการเคลื่อนที่อย่างเช่น เป็ดกำลังว่ายน้ำนะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ไหมครับก็จะทำให้เกิดคลื่นขึ้นมานะครับเมื่อสังเกตจะพบว่าคลื่นน้ำครับด้านหน้าของเป็ดจะมีความถี่สูงกว่าด้านหลังนั่นเองนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนก็คือการเกิด คลื่นเสียงครับอย่างเช่นเราได้ยินเสียงรถไซเรนนะครับมาแต่ไกลนะครับเสียงก็ยังเบาใช่ไหมครับแต่พอรถไซเรนเคลื่อนที่เข้ามาใกล้มากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เราได้ยินเสียงดังมากยิ่งขึ้นนะครับ จนมาถึงตำแหน่งที่เรายืนอยู่นะครับก็เราเราก็จะได้ยินเสียงรถไซเรนเนี่ยดัง มากที่สุดอย่างชัดเจนนะครับแต่พอผ่านตัวเราไปนะครับเสียงไซเรนที่เราได้ยินเนี่ยก็จะ เบาลงเรื่อยๆนะครับจนเราไม่ได้ยินเสียงนั่นเองนะครับ ซึ่งพบว่าครับคลื่นแสงครับก็สามารถเกิดปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยต้นกำเนิดแสงที่กำลังเคลื่อนที่เข้าหาผู้สังเกตเนี่ยจะมีความถี่ของคลื่นเนี่ยเลื่อนไปทางสีน้ำเงินนะครับในขณะที่ต้นกำเนิดแสงที่กำลังถอยห่างไปนะครับจะมีความถี่เลื่อนไปในทางแสงสีแดงนะครับเรียกว่าการเคลื่อนที่ทางแดงนั่นเองนะครับดังนั้น ก็จะมีการเคลื่อนที่ ทางแดงทางน้ำเงินนะครับ ก็จะสรุปสั้นๆง่ายๆว่าถ้ากาแล็กซี่ครับ ห่างออกจากกัน มากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเรียกว่าการเคลื่อนทางแดงนะครับแต่ถ้าเข้าใกล้เรานะครับ เข้าใกล้เราเรื่อยๆนะครับเราจะเรียกว่าการเลื่อนทางขวานั่นเองนะครับแล้วแดงกับน้ำเงินเนี่ย ขออภัยครับการเลื่อนทางแดงนะครับ กับการเลื่อนทางน้ำเงินเนาะ อ่ะแล้วทางแดงน้ำเงินเนี่ยมาจากไหน แดงกับน้ำเงินครับมาจาก แสงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับแสงก่อนว่าแสงเนี่ยคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นก็มาทำความเข้าใจกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะมี คลื่น ที่มีความถี่ที่แตกต่างกันนะครับเริ่มต้นที่วิทยุนะครับ ไมโครเวฟอินฟราเรดนะครับแสงขาวอัลตราไวโอเลตนะครับรังสี X รังสีแกมมานะครับ ก็จะเรียงลำดับจากความ ยาวคลื่นที่มากนะครับไปหาความยาวคลื่นที่น้อยนะครับ ความยาวคลื่นมากสุดคือวิทยุนะครับเราสามารถรับฟังวิทยุได้นะครับ ความยาวคลื่นที่น้อยที่สุด ก็คือรังสีแกมมานะครับแต่มันจะตรงกันข้ามระหว่างคำว่าความยาวคลื่นกับรังกับความถี่นะครับ ความถี่นะครับจะเป็นส่วนกลับ ของความยาวคลื่นดังนั้นถ้าวิทยุมีความยาวคลื่นมากนะครับแสดงว่ามีความถี่น้อยนั่นเองนะครับ แต่รังสีแกมมาครับมีความยาวคลื่นน้อยแสดงว่ามันมี ความถี่มากนะครับดังนั้นเราก็จะ เคยได้ยินว่ารังสีแกมมาครับเป็นรังสีที่มีความถี่มากมีอำนาจทะลุทะลวงสูงนั่นเองนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือแสงขาวนะครับแสงขาวเนี่ยอยู่ในช่วงความยาวคลื่น ห้าคูณ สิบยกกำลังลบหกเมตรนะครับ ถ้าเทียบเป็นความถี่ก็อยู่ในช่วงสิบ คูณสิบสี่ อ่ะสิบยกกำลังสิบสี่เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ นี่คืออ่าความยาวและช่วงของความถี่ของแสงขาวที่เรามองเห็นแต่ตามจริงแล้วแสงขาวที่เรามองเห็นครับมันไม่ใช่เป็นแสงขาวโดยตรงครับแต่มันคือ สเปกตรัมแสงสีต่างๆที่รวมกันกลายเป็นแสงสีขาวนะครับแล้วสเปกตรัมของสีก็จะ อ่าเป็นสีต่างๆครับ คืออะไรบ้างนะครับเราก็มาดูในสไลด์นี้นะครับ แสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพียงชนิดเดียวที่ในตามนุษย์ของเราเนี่ยสามารถรับรู้ได้นะครับหรือว่ามองเห็นนั่นเอง แสงจากดวงอาทิตย์หรือแสงแดดเนี่ยเป็นแสงสีใสไม่มีสีเราจะเรียกว่าแสงขาวนะครับเมื่อแสงขาวเนี่ยหักเหผ่านปริซึมนะครับหรือว่าผ่านละอองน้ำเนี่ยก็จะแยกออกเป็นสีต่างๆที่เราอาจจะคุ้นหูก็คือ คำว่าสายรุ้งหรือว่าแสงสีรุ้งนั่นเองนะครับ จากการทดลองนี้ครับแสงขาวผ่านปริซึมนะครับก็จะแบ่งสเปกตรัมของแสงขาวออกเป็นทั้งหมดเจ็ดสีดังต่อไปนี้นะครับก็คือสี แดงนะครับส้มเหลืองเขียว ตามนะครับ น้ำเงินม่วงนะครับตามนี้ ซึ่งแต่ละสีครับก็จะมีความยาวคลื่นแตกต่างกันนะครับ ความยาวคลื่นมากที่สุดก็คือสีแดงใช่ไหมครับความยาวคลื่นมาก ความยาวคลื่นน้อยที่สุดก็คือสีม่วงนะครับสีน้ำเงินนะครับไล่มาตามลำดับดังนั้น พอเรารู้ความยาวคลื่นนะครับเราก็จะเข้าใจความหมายว่าการเลื่อนทางแดงที่ชัดเจนขึ้นเพราะว่า แสงสีแดงมีความยาวคลื่นมากนะครับดังนั้นแล้ว การเลื่อนทางแดงเนี่ยก็หมายความว่า ระยะห่างของกาแล็กซี่มันก็คือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเลื่อนทางน้ำเงินก็คือ ความยาวคลื่นของแสงน้ำเงินครับมันน้อยแสดงว่ามัน เคลื่อนเข้าหานั่นเองนะครับ และความยาวคลื่นกับความถี่อย่าลืมว่ามันตรงกันข้ามกันนะครับถ้าแสงสีแดงมีความยาวคลื่นมากนะครับแสดงว่ามีความถี่น้อยนะครับแต่ถ้าแสงสีม่วงนะครับมีความยาวคลื่นน้อยนะครับความถี่ก็จะมากเช่นกันนะครับ จากที่ครูได้อธิบายไปนะครับครูจะเอามาสรุปนะครับตามคลิปนะครับนักเรียนก็น่าจะทำความเข้าใจได้ชัดเจนและเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเราติดตามชมคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับที่ทำออกมาให้เราศึกษาได้ชัดเจนนะครับและเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ได้จบไปแล้วนะครับคลิป การเลื่อนทางแดงและการเลื่อนทางน้ำเงินนะครับก็หวังว่าจะทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปที่ทำคลิปดีๆขึ้นมานะครับผม ต่อไปนะครับเราก็สามารถนะครับที่จะ คำนวณนะครับหา ความเร็วนะครับ หรือว่าระยะห่างของกาแล็กซี่ได้นะครับ ตามกฎของฮับเบิลนะครับ ซึ่งฮับเบิลนะครับได้สรุปว่าเอกภพครับ กำลังขยายตัวอยู่ โดยกฎของฮับเบิลเนี่ย ระบุว่าอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ถอยห่างของกาแล็กซี่เนี่ยจะแปรผันตรงกับระยะทางครับ ตามที่บอกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ก็คือยิ่งห่างออกไปนะครับ ความเร็วก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับผม ตามสมการก็คือ v เท่ากับ h ห้อยศูนย์นะครับ แล้วก็คูณด้วยตัว d นะครับ ตัวแปรแต่ละตัวคืออะไรบ้างครับ ก็คืออัตราเร็วนะครับ v คืออัตราเร็วในการเคลื่อนที่ถอยห่างของกาแล็กซี่นะครับ มีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ นักเรียนจำตัวแปรแล้วก็หน่วยดีๆนะครับ v คืออัตราเร็วนะครับ มีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ ตามจริงแล้วนะครับ อัตราเร็ว ค่าอัตราเร็วตามหน่วยของระบบ เอส ไอ นะครับ มีค่าเท่ากับเมตรต่อวินาทีนะครับ แต่ เนื่องจากเราเรียน เกี่ยวกับ อวกาศเอกภพใช่ไหมครับ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนหน่วยที่มันใหญ่ตามนะครับ กลายเป็นกิโลเมตรนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปคือ h ห้อยศูนย์นะครับ ก็คือค่าคงที่ของฮับเบิลนะครับ มีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซกนั่นเองนะครับ ต่อไป d ก็คือระยะห่างระหว่างผู้สังเกตกับกาแล็กซี่นะครับ มีหน่วยเป็นเมกะพาเซกครับ ซึ่งหนึ่งเมกะพาเซกครับ มีค่าเท่ากับ สามจุดสองหก ล้านปีแสงนั่นเองนะครับ ดังนั้นนักเรียนพยายามจำตัวเลขไว้ดีๆนะครับ ว่าอะไรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จะได้ใช้แน่นอน ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ค่าคงที่ของฮับเบิลเนี่ยอยู่ที่ มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ต่อวินาทีต่อเมกะพาเซกครับ หมายความว่าเอกภพมีการขยายตัวด้วยอัตราเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับสำหรับ ระยะทาง ทุกๆหนึ่งเมกะพาเซกนะครับ ที่ออกห่างจากโลกนะครับ ทำไมบอกว่าออกห่างจากโลกนะครับ เพราะว่าผู้สังเกตก็คือเรานะครับ เราก็อยู่ในโลก แล้วโลกเราก็อยู่ในทางช้างเผือกนะครับผม ต่อไปครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เราจะทราบ หรือว่าเชื่อได้อย่างไรนะครับ เกี่ยวกับ ทฤษฎีบิ๊กแบงหรือว่า ทฤษฎีต่างๆที่สนับสนุนนะครับ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วหลายล้านปีนะครับ ดังนั้นในสไลด์นี้ก็น่าจะตอบคำถามเหล่านี้ได้นะครับ ก็คือ กล้องโทรทัศน์วิทยุนะครับ ที่เพนเซียสและวิลสันค้นพบนะครับ ค้นพบอุณหภูมิพื้นหลัง ในเมื่อเมื่อปีคศ สองพันห้าร้อยแปด ครับขณะนั้นนะครับอาโนเพนเซียสนะครับและโรเบิร์ตวิลสันกำลังทดลองระบบ เครื่องรับสัญญาณของกล้องโทรทัศน์วิทยุ ปรากฏว่ามีสัญญาณรบกวนตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน หรือฤดูกาลต่างๆแม้เปลี่ยนทิศทาง และทำความสะอาดสายอากาศแล้วครับก็ยังมีสัญญาณรบกวนอยู่ครับ ซึ่งมาทราบภายหลังว่าสัญญาณที่รบกวนอยู่ก็คือ เป็นสัญญาณที่เหลืออยู่ในอวกาศ เทียบกับพลังงานของการแผ่รังสีของวัตถุดำนะครับที่มีอุณหภูมิประมาณนะครับสามเคลวินหรือประมาณลบสองร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ ต่อไปครับรังสีไมโครเวฟพื้นหลังนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงเกี่ยวกับ การแผ่รังสีของวัตถุดำใช่ไหมครับแล้ว สามารถเชื่อมโยงมากับมาหารังสีไมโครเวฟพื้นหลังได้ดังนี้นะครับ รังสีไมโครเวฟพื้นหลังจะกระจายตัวสม่ำเสมอในทุกทิศทางนะครับและมีปริมาณเท่ากันทุกส่วน ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีการแผ่รังสีของวัตถุดำนะครับที่อุณหภูมิประมาณ สองจุดเจ็ด หรือว่าสามนะครับเคลวินที่เราได้พูดไปเมื่อกี้นะครับทำให้อธิบายลำดับ วิวัฒนาการของเอกภพตาม ทฤษฎีบิ๊กแบงได้นั่นเอง จากทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เราได้พูดไปแล้วนะครับเราจะมาสรุป สมบัติของเอกภพนะครับ ข้อที่หนึ่งเอกภพมีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับคือทุกทุกทุกบริเวณของเอกภพเนี่ยมีลักษณะเหมือนกันทุกประการในทุกๆบริเวณของเอกภพที่ใหญ่พอนะครับจะมีความหนาแน่นของสสารเท่ากันทุกประการนะครับสรุปแล้วก็คือเอกภพ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็มีความหนาแน่นเท่ากันทุกประการนั่นเอง ข้อสองครับเอกภพมีลักษณะเหมือนกันทุกทิศทุกทางนะครับถ้าผู้สังเกต เอกภพในทิศทางใดก็ตามครับเอกภพก็จะมีลักษณะไม่ต่างกันเลยนะครับเช่นรังสีไมโครเวฟพื้นหลังที่มีความเข้มเท่ากันทิศทางนะครับ จากความรู้ที่พูดมานะครับทั้งคลิปเลยนะครับเราก็จะมา ทบทวนความเข้าใจของนักเรียนครับจากงานชิ้นที่สามคือหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงนะครับซึ่งมีทั้งหมดห้าข้อนะครับนักเรียนก็เข้าไปทำนะครับซึ่ง นักเรียนสามารถทำนะครับผ่าน ห้อง Google Classroom นะครับเข้ามาคาบที่สามนะครับแล้วก็คลิกไปที่ งานที่สามนะครับมันก็จะเด้งออกมาเป็น หน้านี้นะครับก็จะเด้งมาเป็นหน้านี้หลังจากนั้นนักเรียนก็เข้ามานะครับพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่นะครับ แล้วก็ ตอบคำถามนะครับเป็นการ ตอบแบบปลายเปิดนะครับนักเรียนสรุปความรู้ความเข้าใจที่นักเรียนได้ศึกษาจากคลิปนี้หรือช่องทางอื่นๆที่นักเรียนสะดวกนะครับนักเรียนก็สามารถเอามาตอบคำถามเหล่านี้ได้นะครับหลังจากนั้นพอตอบเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดส่งนะครับกดส่งมาครับ ครูก็จะมาให้คะแนนทีหลังนะครับ ว่านักเรียนเนี่ยสามารถทำได้ถูกต้องอธิบายได้ครบถ้วนหรือไม่นะครับเราก็จะ มาเฉลยกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าครับ ดังนั้นแล้ว แบบฝึกหัดหรือว่าใบงานในในคลิปนี้นะครับ ก็จะไปเฉลยกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะครับ หวังว่าความรู้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าความรู้เป็นของผู้ที่ใฝ่รู้เท่านั้นนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับจนจบนะครับสำหรับในคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ